สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนู มาม่าแล้วกันครับปลายเดือนเหมือนสิ้นใจ <laughs> นี่นะครับเป็นมาม่าต้มยำ ทะเล ประมาณนี้ ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราแนะนำส่วนผสมกันก่อนก็นี่ครับ1ห่อพอครับเพราะว่ามันมีโซเดียมสูงเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใด ซื้อกินเองครับ ถ้า มาม่าผ่านมาเห็นก็ ซื้อโฆษณาสักนิดนึงก็ได้ไม่มีตังค์จะซื้อกินแล้วครับ นี่นะครับ1ห่อเอาเครื่องมาด้วยนะครับ แล้วก็ซีฟู้ด อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยครับว่าชอบกุ้งหอยปูปลายังไงก็ใส่ประมาณนั้นแต่โจ๊กใช้กุ้งกับปลาหมึกวันนี้ ผักโจ๊กจะชอบทานถั่วฝักยาวกับคะน้า ครับ ต้นหอมผักชี หมูบดอันนี้เอาไว้สำหรับทำน้ำซุป ถั่วนะครับถั่วคั่วแล้วก็โขลกให้แหลก ถั่วป่นนั่นแหละเขาเรียกถั่วป่นป่ะ กระเทียมเจียว พริกป่นครับ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลานะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาว สำหรับทำน้ำซุป แล้วก็พริกไทยป่นโอเค ก็น่าจะเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดไฟก่อนอุ้ยลืมสึกผัก โอเคครับเปิดไฟก่อนเรียกต้มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ลวก ผักกับอาหารทะเลใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วก็เราจะไปทำน้ำซุปราดทีหลัง วันนี้เป็นน้ำซุปแบบง่ายๆนะครับก็คือไม่ได้ปรุงอะไรที่มัน ไม่ได้ตุ๋นอะไรอย่างนี้นะครับเป็นน้ำซุปแบบง่ายๆเลย โอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งครับ ครับผมเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดนิดนึงมันจะได้ไม่เดือดแรงไป ประมาณเบอร์นี้ ก็เราจะเริ่มจากลวกเส้นนะครับ นี่เลย1ห่อใส่ลงไปเลยอันที่เศษเหลือๆก็เอามาเคี้ยวเหมือนตอนเด็กๆ นี่ครับ เราลวกแค่พอสุก อย่าให้มันเละเดี๋ยวมันอืด กลับนิดนึงเพราะว่าน้ำเราไม่ได้เยอะมากนะครับวันนี้ นิ่มแล้ว โอเคครับเอาแค่นี้นะครับแค่พอนิ่มนี่นะฮะแค่พอมันแตกออกจากก้อน แล้วเราก็ เอาน้ำออกนิดนึง อาจจะควันเยอะหน่อย แล้วก็ใส่ถ้วยเก็บไว้ครับเสร็จแล้วหนึ่งอย่าง ต่อไปก็จะเป็นผักนะครับ ผักวันนี้โจ๊กก็จะใช้ ถั่วฝักยาวกับคะน้าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าชอบอะไรอาจจะเป็นผักบุ้งถั่วงอก อันนี้ครับ จริงๆผมชอบทานผักเยอะใส่เยอะๆก็ได้ใส่หมดเลย แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอาหารทะเลลงไปลวกตามไปเลยจะได้เทน้ำทีเดียว อาจจะมีเสียงดังนิดนึงครับพอดี ข้างๆคอนโดเขามีการก่อสร้างคอนโดอีกเฟสหนึ่งขึ้นมาเสียงมันเลย เสียงรถบรรทุกเสียงเครื่องจักรกลอะไรเงี้ยมันก็ดังเข้ามา โอเคครับผักน่าจะสุกแล้วพอเดือดนะครับโจ๊กจะใส่กุ้งกับปลาหมึกนะครับที่เตรียมเอาไว้ นี่นะครับแล้วก็เร่งไฟแรงๆ คือเราจะลวกให้2อย่างเนี้ยแค่พอสุกเพราะว่าผักเนี่ยมันสุกไปแล้วใช่ไหมครับเราลวกก่อนแล้ว แต่เราจะได้ไม่ต้องคีบออกมาหรือว่าตักออกมานะครับก็เทลงตะแกรงทีเดียวได้เลย นี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดไฟ กุ้งก็จะสุกนะครับ ปลาหมึกสุกแล้วผักสุกแล้ว แล้วเราก็เทมันออก นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ เมื่อเห็นกันชัดไหมก็นี่แหละครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยเตรียมไว้ครับ ถ้วยเมื่อกี้ที่เราใส่เส้นนะครับ นี่เลยผักเยอะๆประมาณนี้ครับ ก็จะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำ น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยมาม่าต้มยำเนี่ยเอามาราดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตเอาหม้อไปล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับก็เดี๋ยวโจ๊กจะใส่หมูบดลงไป นะครับ แล้วเราก็เกลี่ยๆให้มันแตกนิดนึง เพื่อเราจะทำน้ำซุปนะครับ โอเค นะครับแล้วเราก็รอให้มันเดือด ระหว่างนี้นะครับโจ๊กจะใส่เครื่องมาม่า แต่เราไม่ใส่หมดนะครับเราจะใส่แค่นิดเดียว ประมาณสักครึ่งหนึ่งว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสแยกอีกทีหนึ่งอันนี้ใส่เพื่อให้มันได้กลิ่น original ของมาม่าด้วย นี่ครับ เราไม่ต้องใส่หมดนะครับ ประมาณตีสักครึ่งหนึ่ง ให้มันมีกลิ่นหอม พอใส่ไปแล้วหมูสุกแล้วนะครับก็ลดไฟลงมา ให้เป็นไฟที่แบบอ่อนๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใส่ส่วนอื่นๆลงไปด้วย เดี๋ยวนะฮะพอดีเมื่อกี้กดพลาดไปนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะครับใส่ลงไปน้ำซุปเลยให้หอม นี่ฮะ หน้าตาเริ่มมาแล้ว มันจะเหมือนน้ำซุปแล้วครับเพราะว่าเรามีกระเทียมเจียว <laughs> โทษที เนี่ยครับโอเค หลังจากนี้ปิดไฟครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันละ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับนิดหน่อยประมาณสัก ครึ่งช้อนชาก็พอครับให้มันมีความหอมเหมือนเวลาเราตุ๋นน้ำซุป นะฮะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเราให้น้ำมัน ที่มันเดือดปุดๆๆๆเนี่ยให้มันเย็นลงมานิดนึง โอเค ต่อไปน้ำตาลทรายนะครับเราปรุงในนี้เลย น้ำปลาครับ ตามด้วย ถั่วลิสง เพิ่มความนัวพริกป่นครับ มันจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้นๆแบบนี้เพื่อนๆเคยทานกันไหมเอ่ย นี่ฮะ โรยพริกไทยเล็กน้อย นะครับ สุดท้ายตบด้วยน้ำมะนาวครับ รับรองซีซาร์ นะฮะเราจะได้น้ำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้เลยนะครับเหมือนที่ตามร้านเขาขายเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอามาราดลงในเส้นมาม่าที่เราลวกกันไว้นะครับเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตขยับนิดนึงก่อน ครับผมนี่นะครับที่เราลวกไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็จะมีผักเส้นมาม่าแล้วก็ อาหารทะเลของเรา ที่เหลือก็จะเป็นนี่ครับน้ำซุป เราก็ใส่ลงไปเลยครับน้ำซุป หมูลงไปก่อน หมูสับนะฮะจะได้ นัวๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปนะครับ ใส่หมูเยอะๆเราใส่หมูเยอะ โอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับโรยลงไปนิดนึง เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม น่าทาน ประมาณนี้ เสร็จแล้วตบด้วย มีดนิดนึงครับ นี่ ไข่ต้มมะตูม สักนิดหนึ่งลงไปโอเค เป็นอันเรียบร้อยฮะ พร้อมทานแล้ว ปั๊บ ไงบ้างครับเพื่อนๆมาม่าต้มยำทะเล ไข่ต้มมะตูมในแบบของโจ๊กง่ายๆครับเพื่อนๆทำที่บ้านทานได้ครับคือโจ๊กจะบอกว่าอย่างถั่วคั่วแบบเนี้ยกระเทียมเจียวแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ทำทานเองอะครับที่ตลาดเขาจะมีแบ่งเป็นชุดๆขายชุดเล็กๆก็พอแก้ขัดได้อยู่ ไม่ต้องลงทุนทำทั้งหมดครับอย่างคนอยู่หออยู่คอนโดอย่างโจ๊กก็ เอาแบบนั้นถือว่าสะดวกแก้ขัดไปครับ โอเควันนี้น่าจะพอเท่านี้ครับเดี๋ยวโจ๊กจะ เขียนส่วนผสมต่างๆเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับวิธีทำเพื่อนๆก็ดูวิดีโอของโจ๊กประกอบไป ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ